ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yggdra Chronicle นะครับโดยคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายในส่วนของวิธีการรี ID ตัวละครที่ควรรีหาช่วงต้นนะครับและก็อธิบายในส่วนของระบบกาชาเกมนี้ด้วยนะครับนะอ่ะว่าแล้วก็มาเริ่มครับผมอย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการ อธิบายครับผมในส่วนของ การกาชาก่อนนะครับนะระบบกาชาเกมนี้ก่อนเลย
今度のいたずらは何にしよっかな。
เกมนี้ครับผมจะมีกาชาทั้งหมด 3 แบบนะครับนะเริ่มต้นเลยนะก็คืออย่างแรกเลยก็คือในส่วนของตู้กาชาที่เป็นกาชารายวันครับอันนี้คืออย่าไปสนใจมันเพราะว่าของที่ได้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นของแบบค่อนข้างจะไม่ดีนะครับตีเป็นไม่ดีเลยพวกเกี่ยวกับเงินเอ้ยนะครับเงินหรือพวกอุปกรณ์การสวมใส่ครับผมเป็นที่เรียกว่ากาชากิมมิคขำๆกันละกันนะและก็ตู้สำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับโดยตู้ที่เป็นผู้เริ่มต้นเล่นใหม่เนี่ยเราสามารถรีได้ถึง100 ครั้งนะครับผมถูกต้องเราสามารถรีหาตัวละครที่ต้องการได้ครับซึ่งตัวละครที่อยากแนะนำนะครับผมในส่วนของการรี ID ช่วงต้นนะไอ้ตัวนี้ครับผมแนะนำเลยก็คือตัวของอาร์บิสนะครับผมตัวนี้ทำไมตัวละครตัวนี้ถึงแนะนำเพราะว่า 1 มันเป็นตัว support ที่ support ได้แม้แต่กระทั่งทีมกายภาพทีมเวทนะครับนะก็ถือว่าเล่นได้ครบเครื่องเลยนะเป็นตัว boost นะครับนะให้กับปาร์ตี้ได้ดีมากนะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ตัวละครตัวอื่นที่เป็น damage ครับนะผมก็ขอแนะนำตัวของยูรินะครับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นตัวตี raid boss ตัวตี target เดี่ยวที่แรงมากครับนะมันแรงตามจำนวน debuff ของฝ่ายตรงข้ามที่มีอยู่พูดง่ายคือเราสามารถที่จะเอา debuff เข้าไปปลดฝ่ายตรงข้ามเยอะๆแล้วก็เอาตัวของยูเรียนะครับนะไปตีปิด damage ครับเป็นตัวตี raid boss นะครับผมนะเป้าหมาย target เดี่ยวที่ดีมากๆเลยครับในส่วนของตัวยูเรียครับอิสกะนะครับผมนะอีกหนึ่งตัวครับผมที่อยากแต่แนะนำก็คล้ายๆกับตัวของสเตฟานีนะครับนะแต่เป็นตัวโจมตีลักษณะของกายภาพและก็ตีได้ครับผมถือว่าโอเคมากนะถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเอ้ยขี้เกียจรีหาสเตฟานีครับก็อาจจะมาทุ่มกับตัวของอิสกะก็ได้นะครับนะ ตัวนี้นะครับและก็ตัวของดากูดิก้าครับเป็นตัวละคร support ทีมนะครับผมนะ buff ให้กับทีมและก็ยังทำการ up level นะครับผม up skill level ให้ตัวของเราเนี่ยสามารถเปิด skill ได้ไวมากก็แนะนำ4ตัวละครนี้แล้วกันนะครับนะ4ตัวละครนี้นะก็เลือกเอาแล้วกันอันนี้เป็นสาย debuff นะครับผมนะ debuffer นะครับนะอันนี้ก็เป็น debuff ไอ้นี่เป็น buffer นะครับนะอันนี้ก็เป็น attacker นะครับผมเป้าหมาย target เดี่ยวแล้วก็ attacker เป้าหมาย target หมู่นะครับผมก็แนะนำทั้งหมด4ตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครช่วงต้นที่ผู้เล่นใหม่นะครับผมนะแนะนำเลือกเอาตามใจชอบแต่ถามว่าใน4ตัวละครตัวนี้ตัวไหนคนนิยมเลือกมากสุดครับอาร์บิทครับผมนะดีสุดเลยนะ แล้วก็ตู้นี้ครับผมเราจะสามารถกดได้การันตีแค่ตัวละคร3ดาว1ตัวเท่านั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดได้ตัวละครต้องการก็จะไปวัดหาดูตัวละคร2ดาวนะครับผมที่น่าสนใจตัวละคร2ดาวครับผมที่ค่อนข้างจะนิยมนะครับผมก็จะมีใครบ้างมีตัวของเอมิเลียนะครับ1ตัวนะเอมิเลีย1ตัวก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการ support ทีมนะครับนะแล้วก็ตัวของ ไอชาครับผมเป็นตัวเผาไหม้นะครับนะก็เอาไปเล่นคู่กับสเตฟานีได้นะครับนะแล้วก็จะมีตัวอีกตัวนึงก็คือตัวของยูนะนะครับผมเป็นตัว heal นะครับนะ heal เท่าหมาย target เดี่ยวนะครับนะ ก็ถือว่าใครที่ต้องการ heal ตัว target เดี่ยวก็ดีนะแต่ยูนะนี่เขาแจกอยู่แล้วตามปกติไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคก็ขอข้ามไปส่วนของตู้เริ่มต้นไปก่อน อ่ะต่อไปครับผมก็คือตู้ pick up ตู้นี้แหละคือเป็นตู้ตัดสินว่า ID เราจะได้ไปต่อหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าตู้นี้เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะมารีหาตัวของสเตฟานีนะครับนะซึ่งตัวของสเตฟานีเนี่ยจะอยู่แค่ในตู้นี้เท่านั้นเป็นตัวละครจอมเวทครับผมนะตีอสกัดผายเผาไหม้นะครับผมก็คือตีเสร็จปุ๊บก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามติดสถานะ burn ต่อให้ไม่ตายก็โดนเผาตายอยู่ดีนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ช่วยได้ดีมากครับผมตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมยันท้ายเกมนะครับนะสเตฟานีนะครับนะก็ส่วนใหญ่เขาจะรีหาตัวละครตัวนี้กันช่วงต้นกันเรียกว่าถ้ากดมาปุ๊บไม่เจอตัวนี้ก็รีหา ID ใหม่ก็ได้เลยนะ และก็อยู่ในแค่ตู้ pick up เท่านั้นด้วยนะครับนะต่อไปอีกตัวนึงครับผมก็คือตัวของแพทริเซียนะครับนะแพทริเซียจะเป็นตัวที่คล้ายๆกับตัวของสเตฟานีก็คือเป็นตัวที่อยู่ในตู้ของ pick up เท่านั้นนะครับเป็นตัวที่สังกัด buff นะครับผมแบบเดียวกันกับตัวของดาโกนิก้าแต่ตัวของสเตฟานีเนี่ยจะเป็นลักษณะประเภทป้องกันและก็ up level การ์ดนะครับผมแล้วก็ยังได้ในเรื่องของคือมันง่ายกว่าตัวของดาโกนิก้าดาโกนิก้าเนี่ยถ้าจะใช้เนี่ยต้องเป็นท่าไม่ตายถึงจะเป็นการ up level แต่สเตฟานีครับไอตัวของแพทริเซียนะครับนะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวแค่ skill เบื้องต้นนะครับนะก็สามารถ up ได้แล้วก็เป็นตัว boost ที่ดีมากนะครับนะในส่วนของผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะต้องการ up level skill ให้ไวนะครับนะผมก็ขอแนะนำเลยนะ ID ไหนที่ได้แพทริเซียกับสเตฟานีนะครับ ID นั้นแม่งโคตรสุดยอดเลยนะครับนะถ้าเกิด ID ไหนที่ roll 30 roll แรกนะ30 roll แรกเนี่ยได้ตัวของแพทริเซียกับสเตฟานีไปนะครับนะ ID นั้นสุดยอดครับนี่คือ ID ที่ดีที่สุดที่ผมจะสามารถสรรหาแนะนำให้คุณได้นะครับนะ และต่อมาครับผมนะก็คือตัวอื่นกันบ้างอย่างเช่นตัวของมิโคโตะมิโคโตะจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ได้จากการกดกาชาเท่านั้นนะครับก็เป็นตัวที่สังกัดประเภท heal นะครับ heal บวกกับรักษา debuff ในเวลาเดียวกันด้วยนะครับนะก็ถือว่าน่าจะดีที่สุดละ โอเคนะครับนะมีตัวไหนอีกบ้างครับนะที่อยากจะแนะนำเพิ่มก็ น่าจะประมาณนี้นะสำหรับเริ่มตู้เริ่มต้นนะส่วนตู้ในอนาคตที่อยากจะแนะนำนะครับนะให้เกมเก็บเพชรไว้ด้วยเนี่ยผมก็แนะนำตัวของซาร่าตัวนี้นะครับนะน้องซาร่าคนนี้ครับนั่งรถเข็นนะครับนะบอกได้เลยว่านี่คืออีกหนึ่งตัวนะที่ผมค่อนข้างจะถือว่าอวยเก่งใช้ได้เลยแหละหลักๆนะครับนะ โรเลต้านี่ก็ใช้ได้ครับแต่ไม่เป็นไรนะเอาเริ่มต้นแค่นี้ก่อนละกันก็ขอแนะนำนะครับผมตู้ที่ดีที่สุด roll ที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นสเตฟานีคู่กับตัวขอแพทริเซียนะครับนะสองตัวนี้นะ อ่ะเรามาลองกดกาชากันหน่อยดีกว่านะครับโอกาสออกครับผม 1.4% นะครับนะมาดูด้วยกันเลยครับ มีโอกาสไหมที่จะ แตกออกมาเป็นลุงมีโอกาสครับแต่บอกได้เลยว่ายากมาก <laughs> นะกดกาชาแล้วมีโอกาสแตกเป็นลุงมีอยู่
私エリ
อ่ะโอเคนะครับนะ ไปต่อกันนะครับ เกลือแดกแตกไหม แตกครับแตกเลย
バルキリー部見習いアメ
โหไม่ออกเลยครับโคตรเค็มเลยครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับนะ
フォールボスク所属、イザベラ。
อ่ะโอเคนะครับนะประมาณนี้นะแล้วก็ผลตู้เริ่มต้นนะครับนะก็สามารถกดแล้วก็รีได้ตามใจชอบเลยนะก็อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายเราก็แค่รีไปเรื่อยๆครับนะจนกว่าเราจะเจอพอใจมาการันตี3ดาวอยู่แล้วแต่มันการันตีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับนะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปหวังว่ากดตัวนี้แล้วจะออก3ดาวมากกว่า1ตัวนะครับนะไม่ต้องไปหวังเลยครับนะ เราก็แค่ไปหวังว่ามันจะออกเป็นใครเท่านั้นเองหลักๆ
私
シャビンザラ星団、シルビアだ。
โหซีเวียครับ
戦闘なら任せてくれ。私がどんな敵でも滅してみせよう。
อ่าฮะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกซีเวจะเป็นแทงนะอ่ะก็เราก็สามารถอันนี้ก็กดรีไปครับผมเราสามารถรีได้ถึง100ครั้งนะก็ไปหาตัวละครที่เราต้องการส่วนใหญ่จะวัดในส่วนของหลังจากกดตู้ pick up ให้เสร็จแล้วนะครับนะ อ่ะ แล้วจากนั้นก็กดไปนะครับนะ
モモリ
悪しき者は、ユリアよ。
อ๋อยูเลียนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เนี่ยครับตัวนี้นะเป็นตัวละครที่เหมาะมากในเรื่องของการเอาไปตีตบ
一応フォールボスクの領主だが、ここでは貴公の命令に従おう。
raid boss นะครับนะ
さあ、貴公の望みを聞こうか。
ก็เอาจริงต้องบอกว่าต้องบีอ่ะนะคือยังไงก็ต้องบีทุกคนนะครับผมสำหรับตัวยูเลียนะเอาไว้เป็นตัวทำ damage ตีบอส อ่ะแล้วก็ทีนี้ก็จะมี2อันครับผมก็คือล็อกนะครับผมอ่ะเมื่อกี้ได้ยูเลียได้ยูเลียดีก็เอายูเลียล็อกไว้นะครับส่วนอันนี้ก็คือเป็นการตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะเอาตู้นี้แล้วนะ นะเราจะไม่เปลี่ยนเราจะเอาตู้นี้ออกมาใช้งานแล้วนะก็ตัดสินใจก็กดออกมาได้นะครับ อ่ะเราก็ได้ยูเลียมาเรียบร้อยแล้วครับนะอ่ะประมาณนี้อ่ะสมมติแต่เราเกิดเราไม่พอใจขึ้นมานะครับนะ
今度のいたずらは何にしよっかな。
ไม่พอใจขึ้นมาทำยังไงนะครับผมก็แนะนำไปที่ในส่วนของ option นะครับนะแล้วก็เลือก
あ、虫と猫グッ
Account นะครับผมจากนั้นก็เลือกทำการลบ ID นะครับผมแล้วก็กดยืนยันนะครับนะแล้วก็มันจะมีให้เราพิมพ์นะครับนะเราก็พิมพ์แบบว่าID เนี้ยตูไม่เล่นนะครับนะแล้วก็กดโอเคนะครับ เรียบร้อย เกมก็จะรีกลับมาช่วงต้นทันทีนะครับนะแล้วก็กดไปครับแล้วก็เหมือนเดิมเข้า ID Grade ก่อนนะครับนะจนกว่าเราจะพอใจว่าเฮ้ย ID นี้คือ ID ที่เราจะเล่นจริงค่อยสมัคร Account ไปนะแล้วมันก็จะถามว่า Challenger ไม่สิต้องบอกว่า Tutorial ก็แล้วกันนะครับผมมันจะมี Tutorial ขึ้นมาถามว่าจะดูไหมนะครับแน่นอน skip ครับ Skip เสร็จปุ๊บนะครับผมที่เหลือก็กลับมาหน้าเดิมนะครับผมก็คือในส่วนของกาชาช่วงต้นนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะในส่วนนี้ เพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมอันนี้คือในส่วนเริ่มต้นนะแต่ว่านอกจากกาชาปกติแล้วนะครับในเกมนี้มันมีกาชาการ์ด summoner ด้วยนะครับนะซึ่งการ์ด summoner เนี่ยก็จะเป็นการ์ดเอาไว้สวมใส่ตัวละครก็แน่นอนครับผมใช้เพชรเหมือนกันนะครับนะการ์ดตรงส่วนนี้เนี่ยเอาไป support นะครับผมการ์ด
今度ベルゲン島でお祭りがあるんだけど、一緒に行かない？幼馴染だし、別に二人っきりでも平気で。何か困ったことがあったら、私に相談してね。
summoner เนี่ยจะทำให้ตัวละครของเราแต่งและก็เก่งขึ้นนะครับนะ
なんせ私はバルキリー部の副部長さんだからね。えっへ。
มันก็ค่อนข้างจะถือว่าเป็น ability เสริมมาแล้วกันนะเวลาเราต้องการให้ออก skill ปุ๊บแล้วมีผลอะไรออกตามมาเนี่ยเราก็จะใช้ในส่วนของการ์ดสัตว์เลี้ยงนะครับผมหรือการ์ด summon เพิ่มอีกทีหนึ่ง ก็โอเคครับประมาณนี้นั่นในส่วนของคอนเทนต์เกมของ Yggdra Chronicle สำหรับเริ่มต้นนะใครที่สนใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนำข้อมูลออกมานำเสนอเรื่อยๆนะวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ